อ้าวมาแล้วครับพี่น้อง ข่าวล่ามาเร็วร้อนๆจากชายแดนไทยกัมพูชา ตอนนี้เดือดร้อนกันใหญ่แล้วครับ แม้ผู้นำกัมพูชาจะออกมาพูดเสียงดังฟังชัดว่า ต่อให้ไทยปิดด่านอีกร้อยปีก็ไม่สะเทือน กัมพูชายังยืนได้ แต่บอกเลยครับพี่น้อง ข้อมูลจริงๆที่ออกมาล่าสุด มันกลับสวนทางแบบหน้ามือเป็นหลังมือ ตัวเลขทางเศรษฐกิจฟ้องหมดครับ การค้าชายแดนไทยกัมพูชาดิ่งเหวลงไปเกือบ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ภายในเดือนเดียว จากที่เคยมีรถบรรทุกวิ่งเข้าออกกันคึกคัก ทุกวันนี้เงียบกริบ ผลผลิตทางการเกษตรกองพะเนินเต็มหมู่บ้าน แต่หาทางระบายไม่ได้ ความเสียหายรวมแล้วเกือบหมื่นล้านบาท โดยเฉพาะมันสำปะหลัง เน่าแล้วครับ สูญไปกว่า เจ็ดพัน ถึง เก้าพัน ล้านบาท ผลไม้เน่าแล้วครับ เสียหายอีก หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพันห้าร้อย ล้านบาท ผักก็ไม่รอดครับ ขาดทุนไปราว เจ็ดร้อย ถึง หนึ่งพัน ล้านบาท เรียกได้ว่าสิ่งที่ควรจะเป็นรายได้เลี้ยงปากท้อง กลายเป็นกองขยะเศรษฐกิจที่ไม่มีใครรับซื้อ ตรงนี้ไม่ใช่ตัวเลขลอยๆนะครับพี่น้อง แต่คือชีวิตจริงของชาวนากว่า หนึ่งจุดสอง ล้านครอบครัวที่โดนเต็มๆ เกษตรกรปลูกมันสำปะหลังกว่า สามแสน ครอบครัวก็โดนไปด้วย ขายไม่ได้ ของเน่า รายได้หายวับไปกับตา แล้วอย่าลืมครับ โครงสร้างพื้นฐานของกัมพูชานั้นอ่อนแอกว่าที่คิด โรงสีมาตรฐานจริงๆมีแค่ สี่สิบ แห่งจากทั้งหมด สองร้อย ที่เหลือคือมาตรฐานต่ำ ส่งออกก็ลำบาก ท่าเรือสีหนุวิลรับตู้คอนเทนเนอร์ได้แค่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่น ตู้ต่อปี เทียบกับท่าเรือแหลมฉบังบ้านเรา รับได้ถึง เก้า ล้านตู้ต่อปี มันต่างกันราวกับฟ้ากับเหวครับ นี่คือเหตุผลว่าทำไมกัมพูชายังต้องหายใจผ่านปอดของไทยไปอีกนาน แล้วพอรายได้หายไป มันไปกระแทกกับปัญหาเก่าที่ซ่อนอยู่ครับ นั่นคือหนี้ครัวเรือนที่กัมพูชามีมากที่สุดในโลก หนี้ไมโครไฟแนนซ์ของกัมพูชาสูงเป็นอันดับหนึ่งของโลกจริงๆ คนกู้เงินเฉลี่ยกว่า ห้าพันแปดร้อย ดอลลาร์ต่อหัว สูงกว่ารายได้ทั้งปีของตัวเองถึง สอง เท่า แล้วที่เจ็บสุดคือชาวบ้านจำนวนมากเอาโฉนดที่ดิน ผืนสุดท้ายในชีวิตไปค้ำประกันเงินกู้ พอขายผลผลิตไม่ได้ แต่ดอกเบี้ยยังวิ่งทุกวัน ครอบครัวก็ถูกบีบจนหลังชนฝา ต้องขายที่หรือไม่ก็อพยพข้ามแดนเถื่อน พูดง่ายๆเลยครับ ตอนนี้กัมพูชากำลังเจอพายุสมบูรณ์แบบ ปิดด่านทีเดียว เหมือนระเบิดเวลาที่ฝังอยู่ในสังคมมานาน มันเริ่มนับถอยหลังแล้วครับ ภาคแรงงานก็เละครับ แรงงานกัมพูชาที่เคยเข้ามาทำงานในไทย กลับบ้านเดือนละหลายพัน หลายหมื่น กลายเป็นตกงานกลับบ้านตัวเปล่า ไม่มีโรงงาน ไม่มีงาน ไม่มีรายได้ สุดท้ายก็ต้องแบกหนี้กลับไปที่ครอบครัวอีก คนในบ้านไม่ใช่แค่ไม่ได้เงิน แต่ต้องมารับภาระเพิ่ม ไม่มีงาน ไม่มีทางออกครับ ธุรกิจตามชายแดน ทั้งร้านค้า โรงแรม คาสิโน ที่เคยคึกคักเพราะนักท่องเที่ยวไทยเข้าออก ตอนนี้กลายเป็นเมืองร้าง เงียบกริบ ปิดกิจการกันระนาว คนตกงานนับหมื่นนับแสน อุตสาหกรรมสิ่งทอที่เป็นเส้นเลือดใหญ่ของกัมพูชากำลังร่อแร่ โรงงานหลายแห่งต้องลดชั่วโมง ลดค่าแรง คนงานหลายหมื่นคนถูกปลด ไม่มีแม้แต่เงินจะกินข้าว ที่สำคัญไปกว่านั้น ความเชื่อมั่นจากต่างชาติหายวับครับ นักลงทุนเริ่มถอย ไม่กล้าเสี่ยงในประเทศที่โครงสร้างเปราะบาง แต่ไม่มีทางส่งออก ไม่มีเสถียรภาพการค้าจะลงทุนไปทำไมครับ แบบนี้กัมพูชาเสียทั้งในปัจจุบันและอนาคตพร้อมกันเลย แล้วนี่แหละครับที่นักวิเคราะห์เปรียบเทียบกับอาหรับสปริงในปี สองพันสิบเอ็ด ที่ประชาชนลุกฮือ จุดไฟจากปัญหาปากท้อง ข้าวยากหมากแพง จนความอดทนถึงขีดสุด วันนี้กัมพูชาเองก็ยืนอยู่บนทางนั้นครับ เศรษฐกิจพัง ผลผลิตเน่า หนี้ท่วม ครอบครัวล้านครัวเรือนสะเทือนหนัก ส่วนผสมมันพร้อมแล้วครับ สรุปเลยนะพี่น้อง แม้ผู้นำกัมพูชาจะบอกว่าไม่สะเทือน แม้ชาวเน็ตกัมพูชาจะปากดีว่าไทยต่างหากที่จะเจ็บ แต่ข้อเท็จจริงตอนนี้คือ กัมพูชากำลังเจ็บสุดๆ เกษตรกรเดือดร้อนหนักที่สุดในรอบหลายปี ปากบอกไม่สะเทือน แต่ของเน่าหนี้พุ่ง คนไม่มีจะกิน ครอบครัวล้มทั้งยืน คำถามจึงไม่ใช่ว่ากัมพูชาจะล้มเหลวหรือไม่ แต่คือเมื่อไหร่ความสิ้นหวังนี้จะปะทุเป็นไฟการเมือง อ้าว ข่าวล่ามาเร็ววันนี้ฝากไว้ให้คิดครับพี่น้อง ว่าสุดท้ายแล้วกัมพูชาที่ปากเก่ง บอกว่าไม่สะเทือน แต่ของเน่าหนี้พุ่ง ไม่มีงาน ไม่มีข้าวกิน แบบนี้ยังจะกล้าพูดว่าไม่สะเทือนกันอีกหรือไม่